ครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ ลายที่ปลายนิ้วทั้ง 5 แบบนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แตกต่างกันยังไงนะครับ ลายที่1นะครับก็คือลายก้นหอยนะครับลายก้นหอยเนี่ยจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเองรักสงบนะครับแล้วก็เก็บความรู้สึกเก่งแต่ลายก้นหอยที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นเส้นเดียวนะครับแล้วก็เดินจากซ้ายเวียนไปขวานะครับ2คือลายมัดหวายนะครับมัดหวายเนี่ยจะบ่งบอกถึง ความรู้ความชอบนะครับการชอบเข้าสังคมนะครับแล้วก็ชอบงานศิลปะ ถัดมาคือเส้นโค้งนะครับลายเส้นโค้งเนี่ยจะเป็นคนที่ เก็บความรู้สึกได้ดีนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบการศึกษา ถัดมาคือลายห่วงประสานนะครับลายห่วงประสานเนี่ยก็จะเป็นห่วงสองรูปนะครับซ้อนขนานกันนะครับคนผู้นี้ก็จะมีความลังเลใจนะครับไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ สุดท้ายคือรูปกระโจมนะครับรูปกระโจมเนี่ยก็จะเป็นเส้นโค้งสูงขึ้นนะครับคล้ายๆกับกระโจมนะครับแสดงถึง การชอบในศิลปะความเป็นระเบียบนะครับถ้าเกิดนิ้วไหนนะครับถ่ายตามลักษณะของเนินหรือนิ้วนั้นเลยนะครับ